สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ย่าจ๋าสิพามาเบิ่งผลงานชมสถานที่ทำงานเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ เอาให้พี่น้องเบิ่งคร่าวๆค่ะพี่น้อง เว้าแรงบ่ได้เดี๋ยวลูกพนักงานเขาได้ยินนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาย่าจ๋าสิพาตามมาเบิ่งที่ทำงานค่ะ เป็น ค่ะ นี่เป็นบาร์ อันนี้โต๊ะนั่งส่วนบุคคลค่ะพี่น้อง สิพามาเบิ่ง นี่ค่ะห้อง อันนี้เป็นห้องกินอาหาร กินไวน์ กินวีนค่ะพี่น้อง กินไวน์ นี่ค่ะ นี่ห้องหนึ่ง นี่ค่ะพี่น้อง นี่ห้องเข้ามา ยังบ่ทันได้เป็นห้องอันหรูปานใดค่ะพี่น้อง อันนี้ก็มา นี่ก็มาคัดสาคิดเงินเวลากินอิ่มแล้วค่ะพี่น้อง นี่ นี่ก็ นี่เทียน นี่ เทียนที่เขาเจ้าไว้ถ้าไต้เด้ค่ะพี่น้อง บ่แม่นหยังเด้แดงๆนี่คือเทียนค่ะพี่น้อง อันนี้มาคัดสาใหญ่ มาหม้องไว้อาหาร หม้องเบียร์ หม้องอันนี้เขาเจ้าสิสั่งนี่ค่ะ หม้องโซดา น้ำเปล่า นี่ค่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นคัดสาอีกอันหนึ่งอยู่ข้างนั้นต่อไปบัด มาย่าจ๋าสิพาเข้ามาเบิ่งทางในอีกเนาะค่ะ นี่เป็นพวกเบียร์ พวกกาแฟ พวกเหล้า พวกหยังเขาเจ้าพี่น้อง นี่ล่ะค่ะพี่น้อง นี่ นี่มาเบิ่งทางใน นี่รถส่วนตัวยายจ๋า รถส่วนตัวทำงานค่ะพี่น้อง ขับรถทำงานนี่ล่ะค่ะพี่น้อง นี่รถทำงานค่ะพี่น้อง นี่ อันนี้สงสัย มื้อนี้เป็นมีจัดโต๊ะ สงสัยมีคณะประชุมมาอีกแล้วค่ะพี่น้อง เขาเจ้าสิมาเป็นคณะเป็นกลุ่ม เขาเจ้าสิจัดโต๊ะ นี่ นี่โต๊ะปกติสิติดนี่ ติดฝาผนัง บัดนี้ก็สิมาประชุมกันค่ะพี่น้อง เบิ่งเป็นบาร์ เป็นหรูส่ำใดค่ะพี่น้อง แต่ขนาดเชิงเทียน เชิงเทียนก็เป็นหมื่นค่ะพี่น้อง เชิงไต้เทียนเด้อค่ะพี่น้อง นี่เทียนอยู่ทางใน นี่ค่ะพี่น้อง ยายจ๋าพามาเบิ่ง ก็ดีอยู่ค่ะ บ่ได้สกปรกดอกจ้ะ คันเทียบว่าสกปรก อือ คือเฮ็ดงานโรงเรียนยายจ๋าคือสิแพ้ฝุ่นเฮ็ดบ่ได้ดอกค่ะพี่น้อง บ่ไหวดอก แต่ปานก็เป็นเจ็บคอเป็นนี่ดูด นี่ล่ะค่ะพี่น้อง โต๊ะ คันเพราะว่าอยู่นี่เขาเจ้าสิเป็นภัตตาคารเอิ้นว่าภัตตาคารเป็นบาร์ที่เขาเจ้าสิโทรจองโต๊ะค่ะพี่น้อง โทรจองโต๊ะมีจักคนจักคนเขาเจ้าสิจัดไว้แบบนี้เลยค่ะพี่น้องนี่ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ไปพี่น้องมาเบิ่งเนาะ ผู้ใดรู้จักแล้วก็บ่เป็นหยังค่ะ ผู้บ่รู้จักก็ตามมาเบิ่งนำกันคือว่า ยายจ๋าเฮ็ดงานอยู่จั่งใดเฮ็ดหม้องใดทำความสะอาดค่ะพี่น้องทำความสะอาด นั่นล่ะก็เอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งนำเนาะ นี่อันนี้ทำความสะอาดอยู่บาร์ค่ะพี่น้องอยู่บาร์อยู่ร้านอาหารใหญ่ ระดับห้าดาวของประเทศสวีเดนค่ะพี่น้อง นี่ มีอยู่ในอยู่ในห้องที่ถัดต่อมานี่เป็นไอ้ สี่สิบสองโต๊ะค่ะพี่น้องสี่สิบสองที่นั่ง นี่ก็เป็นสถานที่เป็นโต๊ะวงกลม ค่ะ พวกแก้วเบียร์แก้วไวน์ค่ะพี่น้อง นี่แก้วเขาเจ้าใส่เบียร์ใส่ไวน์ อันนี้อันนี้เขาเจ้าก็สิดึงมา ผ้าม่านค่ะพี่น้อง ผ้าม่านก็สิดึงมานี่กับปิดนี่ก็สิเป็นห้องหนึ่ง ค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้อง ไม่เห็นว่าจะให้เห็นกะกันค่ะ นี่เลยค่ะพี่น้องนี่ ก็ปิดเป็นห้องหนึ่งนี่ค่ะ เป็นส่วนตัวส่วนตัว อืม นี่เขาเจ้าก็ต้องเปิดออกค่ะพี่น้อง นี่โคมไฟ ค่ะพี่น้องเร็วแน่ก็ขอตัวขออภัยเด้อ นี่แหละค่ะ ค่ะพี่น้องให้มาเบิ่งมาชม <laughs> ผลงานที่ทำงานของยายจ๋าเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะเนาะผู้ใดมาเบิ่งมาชมนำกันแล้ว ก็ถูกใจก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ให้ได้เด้อค่ะเด้อพี่น้องพอได้ยายจ๋ามีกำลังใจ เฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่ให้น้องมาเบิ่งนำกันว่ายายจ๋าจะพาไปเอาคลิปตรงใดมาสู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ มาชมของประเทศสวีเดนหนาวหนาวค่ะพี่น้องมื้อนี้ลบสอง ขอบคุณหลายๆค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งขอให้เพื่อนๆทุกคนทั่วโลกมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ